สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเป็นข่าวส่งตรงมาจากประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างเมียนมานั่นเองนะครับซึ่งเรื่องที่ร้อนแรงที่สุดในเวลานี้เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการแตกพ่ายของกองกำลังรัฐบาลทหารของพม่าเสียเมืองเมียวดีให้กับกองกำลังกะเหรี่ยง KNU ที่ทำให้ทหารพม่ากว่า 200 ชีวิตเนี่ยนะครับผมต้องหนีตายร้องขอไทยนะครับผมข้ามชายแดนเพื่อลี้ภัยสงครามนั่นเองนะครับซึ่งคลิปของเราในวันนี้เนี่ยนะครับผมนอกจากจะเล่าถึงข่าวเรื่องนี้แล้วเนี่ยเราจะมาบอกนะครับผม background คร่าวๆนะครับผมของการสู้รบในจังหวัดเมียวดีและพูดถึงนะครับผมความสำคัญของจังหวัดเมียวดีว่ามันสำคัญยังไงและทำไมนะครับผมนักวิเคราะห์นักวิชาการเนี่ยเขาถึงคิดกันว่ากองทัพรัฐบาลของมินอ่องหล่ายเนี่ยจะต้องพยายามนะครับผมยึดเมืองนี้คืนมาให้ได้นะครับผมไม่ว่าจะยังไงก็ตามเดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มที่ตัวข่าวกันก่อนนะครับผมเมืองเมียวดีแตกกองกำลังกะเหรี่ยง KNU ผนึกนะครับผมร่วมมือกับกองกำลังประชาชนหรือ PDF ในการยึดค่ายผาซองหรือฐานทัพนะครับผมของกองพันทหารที่ 275 ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นค่ายทหารที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมในจังหวัดเมียวดีได้สำเร็จทำให้นะครับผมทหารพม่าราว 400-500 นายเนี่ยต้องทำการนะครับผมวางอาวุธยอมจำนนถึงแม้ว่านะครับผมกองทัพ NUG เนี่ยจะพยายามนะครับผมในการส่งกำลังเสริมทหารจำนวนกว่า 300 นายพร้อมทั้งรถถังนะครับผมยานเกราะมาเพื่อหวังช่วยปกป้องนะครับผมค่ายผาซองแต่ปรากฏว่านะครับผมโดนสกัดซุ่มโจมตีระหว่างทางโดยกองกำลังกะเหรี่ยงซึ่งถึงแม้ว่าจะพยายามอย่างที่สุดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการส่งเครื่องบินมาทิ้งระเบิดหรือการยิงใส่เป้าหมายกลุ่มต่อต้านด้วยปืนคอแต่ก็ไม่สามารถปกป้องที่มั่นค่ายผาซองไว้ได้ซึ่งพอค่ายผาซองแตกเนี่ยนะครับผมซึ่งเป็นค่ายฐานที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเมียวดีนั่นก็ทำให้นะครับตัวเมืองเมียวดีนะครับผมที่เป็นตัวเมืองหลักของจังหวัดเนี่ยก็ตกไปอยู่นะครับผมในการควบคุมของกลุ่มกองกำลังกะเหรี่ยงไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยเช่นเดียวกันและในวันที่ 11 เมษายนเนี่ยนะครับผมการรบในพื้นที่เนี่ยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดอย่างเป็นทางการหลังจากการแถลงการนะครับผมของโฆษกกองกำลัง KNU นั่นเองโดยที่หลังจากนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นการเจรจาแบ่งพื้นที่กันนะครับผมระหว่างกองกำลังกะเหรี่ยง2ฝ่ายนั่นก็คือ KNU หรือกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงและกองกำลัง KNA หรือกองกำลังแห่งชาติกะเหรี่ยงนั่นเองฟังดูอาจจะคล้ายกันนะครับผมแต่2กองกำลังนี้เนี่ยมีที่มาที่ต่างกันซึ่งเราก็จะมาพูดกันถึง background นะครับผมของ2กองกำลังนี้เพื่อให้เข้าใจนะครับผมกลุ่มผู้เล่นในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงกันสักหน่อยซึ่งแน่นอนนะครับผมในรัฐกะเหรี่ยงเนี่ยมีกองกำลังอยู่มากมายหลายกองกำลังแต่ถ้าเกิดเราโฟกัสกันนะครับผมในการสู้รบพื้นที่เมียวดีเนี่ยจะมีผู้เล่นที่ต้องพูดถึงอยู่ด้วยกันเนี่ย4กลุ่มด้วยกันนั่นก็คือ1นะครับผมกองกำลัง KNLA ซึ่งก็เป็นนะครับกองกำลังของกลุ่มกะเหรี่ยง KNU เนี่ยแหละ และ 2 กองกำลัง PDF หรือ People's Defense Force กองทัพประชาชนของรัฐบาลคู่ขนานพม่า ที่ก็กระจายกำลังอยู่ทั่วประเทศนะครับผมรบกับฝั่งของรัฐบาลทหาร และ 3 กองกำลัง KNA ที่นำโดยพันเอกมองชิตตู และสุดท้าย 4 ก็คือกองทัพของรัฐบาลทหารนั่นเอง โอเค setting ของเรื่องราวเนี่ยนะครับผมก่อนหน้าเนี่ยเมืองเมียวดีเนี่ยนะครับผมเป็นเมืองที่อยู่ภายใต้การปกครองร่วมกันนะครับผมระหว่างกองกำลังของรัฐบาลทหาร ร่วมกับกองกำลัง KNA ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ชื่อ KNA เมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมมันคือกองกำลังที่มีชื่อว่า BGF หรือว่า Border Guard Force นั่นเอง ซึ่งนะครับผมก็เป็นกองกำลังของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยแหละที่ได้รับนะครับผมการสนับสนุนจากรัฐบาลทหารพม่า ที่ก็ประจำนะครับผมอยู่หลายรัฐทั่วประเทศเมียนมาเลยเหมือนกัน โดยที่ BGF ของกะเหรี่ยงเนี่ยนะครับในตอนแรกเนี่ยก็อยู่กับฝั่งของทหารพม่าเนี่ยแหละ แต่เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยกองกำลังนี้เนี่ยได้ทำการหันหลังให้กับรัฐบาลทหาร แต่ก็ไม่ได้ไปเข้าร่วมกับฝ่ายต่อต้านนะครับ ก็คือจะแยกมาเพื่อปกครองตัวเองนะครับผมดูแลพื้นที่ของตัวเอง และได้เปลี่ยนชื่อนะครับผมจากกองกำลัง BGF ที่กะเหรี่ยงเนี่ยเป็นกองกำลัง KNA หรือกองกำลังแห่งชาติกะเหรี่ยงนั่นเองนะครับ และ KNA เนี่ยนะครับผมก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เรียกได้ว่าเป็นกลางนะในพื้นที่นั้นที่มีบทบาทนะครับผมเป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง และกองกำลังทหารของพม่า ซึ่งนั่นเนี่ยนะครับผมก็รวมไปถึงการเจรจายกธงขาวนะครับผมของทหารพม่าที่ป้องกันต่อสู้ค่ายผาซอง และรวมไปถึงนะครับการเจรจากับกองกำลัง KNU ถึงเรื่องราวของการจัดแบ่งพื้นที่หลังจากที่การรบเสร็จสิ้นแล้ว เพราะว่า KNA เองเนี่ยนะครับผมก็มีอิทธิพลนะครับผมในการควบคุมพื้นที่ตัวเมืองเมียวดีไม่น้อย เพราะต้องบอกเลยว่าการรบเนี่ยนะครับผมไม่ได้เกิดขึ้นในตัวเมืองนะ แต่เกิดขึ้นในค่ายทหารผาซอง ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองไป ตอนนี้เนี่ยตัวเมืองเมียวดีเนี่ยนะครับผมคนยังทำมาหากินกันตามปกติ แล้วทีนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยถึงความสำคัญของตัวเมืองเมียวดีว่าทำไมต่างฝ่ายเนี่ยถึงอยากได้เมืองนี้กันจัง และทำไมเนี่ยนักวิชาการเขาถึงคิดว่าเดี๋ยวทหารพม่าเนี่ยก็จะต้องส่งกองกำลังมาสู้เพื่อยึดเมืองเมียวดีคืนให้ได้ มันเป็นเพราะว่าเมืองเมียวดีเนี่ยนะครับผมจัดเป็นเมืองชายแดนการค้าที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมที่ติดกับประเทศไทย และด่านการค้าในใหญ่เป็นอันดับ 2 จากทั้งหมด 15 ด่านของประเทศเมียนมา และถ้าพูดกันถึงตัวเมืองเนี่ยนะครับผมเป็นเมืองใหญ่อันดับ 4 ของทั้งประเทศเลย ซึ่งเมืองเมียวดีเนี่ยก็จัดเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนด้วย คือเรียกได้ว่านะครับความสำคัญทางด้านการค้าของเมืองนี้เนี่ยมีความสำคัญที่สุดสำหรับการค้ากับประเทศไทย ซึ่งรายได้หลักนะครับผมของรัฐบาลเมียนมาในตอนนี้เนี่ยก็มาจากการส่งออกเนี่ยแหละครับถ้าเกิดเขาเสียเมืองด่านตรงนี้ไปเนี่ยรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยจะพบกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ เพราะเรียกได้ว่าด่านอีกด่านหนึ่งที่สำคัญนะครับผมที่อยู่ทางตอนเหนือเนี่ยที่เป็นด่านติดกับจีนเนี่ยนะครับผมก็เสียให้กับทางกองกำลังพันธมิตร3พี่น้องไปเป็นที่เรียบร้อยทำให้ทั้งจังหวัดเมียวดีเนี่ยนะมีค่ายทหารของพม่าเนี่ยมากถึง7ที่ และรวมไปถึงกองบัญชาการยุทธวิธีด้วย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็แตกไปพร้อมๆกับกองพันที่ 275 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ต้องรอนะครับผมว่าถ้าตกลงคุยเรื่องการแบ่งเขตปกครองกับ KNA ได้เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นนะครับผมธงของกองกำลัง KNU เนี่ยนะครับผมขึ้นสู่ยอดเสาในเมืองเมียวดี แทนธงของเมียนมาอย่างแน่นอนเลยนะครับ ก็นี่แหละครับผมเป็นเรื่องราวข่าวที่เราหามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันพร้อมๆกับ background ด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบใจกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของเราหน่อยนะทุกคน ในวันนี้เนี่ยขอเนี่ยลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์ แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิป หรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ 1 ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม 100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ